คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
เรื่องจากเมลค่ะชื่อเรื่องว่าลั่นทม
ครับ
คุณฟลุกส่งมาค่ะ
ลั่นทม
ใช่ค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าฟลุกค่ะอยู่นอกอำเภอทีเนี้ยก็สอบติดในเมืองแต่ก็โชคดีค่ะที่มีเพื่อนอ่ะ ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันสอบติดด้วย
อืม
ก็เลยพากันไปหาหอแล้วก็ไปเช่าด้วยกัน
ครับ
ก็ต่างคนต่างเรียนไปค่ะ อ่ะ ตอนนั้นค่ะก็เย็นวันนั้นก็ เรียนจบแล้ว
อืม
ทีเนี้ยฟุกอ่ะเขาก็มีซ้อมดนตรี
ครับ
ก็ซ้อมไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสัก3 ทุ่มได้
อืม
พอซ้อมเสร็จก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปกลับบ้านค่ะ ส่วนฟลุกเองค่ะก็เดินทางกลับหอ
อืม
ระหว่างทางที่กลับหอของฟลุกค่ะมันจะต้องผ่านศาลเพียงตาศาลหนึ่ง
อืม
ศาลเนี้ยมันเป็นศาลไม้เก่าๆเลย
ครับ
แล้วก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆฟลุกก็เดินไปเรื่อยๆตามกิจวัตรประจำวัน
อืม
พอเดินไปถึงฟลุกก็เห็นว่า มันมีดอกไม้ดอกหนึ่ง
อืม
วางอยู่ที่พื้น
ครับ
แต่ไอ้ดอกไม้ดอกเนี้ยมันดึงดูดให้ฟลุกอะ หยิบขึ้นมา
อ่า
แล้วก็เอามาดม
อ่า
มันแบบมันเย้ายวนอะแบบ
ครับ
หยิบฉันสิอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ฟลุกก็หยิบมาแล้วก็ พอดมเสร็จเนี่ยก็เอาใส่กระเป๋าไว้
อืม
แล้วก็เดินทางกลับหอ แต่ก็ไม่เห็นว่าเพื่อนที่อยู่ด้วยชื่อเจมส์นะคะก็ไม่เห็นว่าเจมส์อยู่ห้อง
ครับ อืม
คราวนี้ก็คิดว่าไอ้เจมส์มันคงกลับบ้านไปละมั้ง
ครับ
ฟุกก็เลยคิดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวจะต้องกลับบ้านละเพราะว่ามันแบบปิดเทอม
อืม
พอเช้ามาก็เก็บของแล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาดอกไม้ไอ้ดอกลั่นทมเนี่ยไปด้วย
อืม
พอไปถึงบ้านค่ะ ฟุกก็เอาของเนี่ยไปเก็บตามห้องอะไรเรียบร้อย
ครับ
ไปสวัสดีพ่อแม่กินข้าวอาบน้ำ
อืม
แล้วก็เอาดอกลั่นทมเนี่ยไปวางไว้ที่หัวเตียง
ครับ
ฟุกก็เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆจนเผลอหลับ หลับไปสักพักหนึ่งค่ะก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เหมือนแบบตัวเองอยากจะเล่นเกม
อืม
ก็เลยแบบเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาสักหน่อยดีกว่า
ครับ
พอไปล้างหน้ามาแล้วตัวเองก็หันหน้าค่ะเข้าหัวเตียง
อืม
หัวเตียงเนี่ยมันจะมีหน้าต่างบานเกล็ดอยู่
ครับ
ก็สังเกตเห็นว่ามันมีดวงตาดวงหนึ่งเนี่ยมองลอดบานเกล็ด
อ่า
ฟุกก็เลยเหมือนเฮ้ยขยี้ตา
อ่า
เฮ้ยตาฝาดปะวะ พอขยี้ตาปุ๊บดวงตานั้นอ่ะมันหายไป
อ่า
ฟุกก็เลยไม่มีอะไรเว้ยอันนี้บ้านกูบ้านกู
ครับ ครับ
พอฟุกเห็นแบบนั้นค่ะเกมเกินไม่เล่นละ ก็เลยไปปิดไฟแล้วก็เตรียมตัวจะนอน
อืม
ตัวเองก็เอาตัวเองนอนไปละ ตายังไม่หลับดี
อืม
ก็เห็นว่ามีเงาเงาหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียง
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอาของกูคืนมา
อืม
ฟุกก็ตกใจเอ้ากูไปเอาของอะไรวะ
ครับ
เหมือนจะพูดตอบโต้ แต่ตัวเองอะขยับไม่ได้
อืม
เหมือนมีคนกดแขนกดขาเอาไว้ คราวนี้ฟุกก็เลยบอกว่าถ้ามึงไม่ปล่อยกูอะกูจะแช่งนะ
อืม
คราวนี้ค่ะหลุดเลย
ครับ
พอหลุดเสร็จฟุกบอกว่า เฮ้ยนอนที่นี่ไม่ได้ละบ้านกูก็จริงเหอะ ถ้าไปขอนอนกับพ่อกับแม่อายตายเลย
อืม
ผีหลอกเงี้ยพ่อกับแม่ขำ
ครับ
ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะไปนอนบ้านไอ้เจมดีกว่าเพราะบ้านไอ้เจมอ่ะมันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่แล้ว
อืม
คราวนี้ค่ะก็ ควบมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับออกไปเลย พอไปถึงบ้านเจมค่ะก็เห็นว่าที่บ้านเนี่ย ปิดไฟเปิดไฟไว้ตรงที่หน้าบ้าน
อืม ครับ
พอขับไปถึงที่หน้าบ้านก็จะเห็นว่าเจมนั่งอยู่โต๊ะ
อา
นั่งแบบคนเดียวเลย พอเอารถไปจอดเสร็จก็เลยทักทายกันเฮ้ยเจมมึงเป็นไงบ้างวะ
ครับ
เจมเงียบค่ะ แต่มีเสียงสะอื้นออกมาจากเจม
อืม
ฟุกก็เลยถามว่ามึงเป็นอะไร
อืม
เจมก็เลยบอกว่า กูอะยังไม่ได้บวชให้ยายเลยว่ะ
ครับ
ฟุกก็เอามือจับไหล่แล้วบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูช่วยมึงไม่ต้องกลัวหรอก
อืม
แต่ตอนนี้กูง่วงว่ะเพื่อน พากูไปนอนบนห้องก่อน เจมก็พาเดินนำไป สองคนก็พากันขึ้นไปนอนบนห้องเจมค่ะ ลักษณะการนอนของเจมอ่ะจะนอนหันหลังให้กับฟลุกตลอดเวลาเลย
อืม
แล้วก็มีเสียงสะอื้น
ครับ
จนฟลุกค่ะเผลอหลับไป มาตื่นอีกทีตอนเช้า
อืม
ตื่นมาก็ไม่เห็นเจมละ
ครับ
ก็คิดว่าอ่ะมันคงจะไปธุระกับยายมันแหละ พอเสร็จปุ๊บก็เก็บของก็คือมีแค่กุญแจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เดินออกไปนอกบ้านปิดประตูบ้าน
ครับ อืม
คราวเนี้ย มีทั้งคุณลุงคุณป้า แบบมายืนดู
ครับ
แล้วก็ซุบซิบซุบซิบกัน ทีนี้ฟุกก็เลยบอกว่า เฮ้ย กูแปลกอะไรหรือเปล่าวะ
อืม
มานินทาอะไรกูหรือเปล่า ฟุกก็เลยพงกหัวให้เหมือนทักทายอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม
ฟุกก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป ขับไปสักพักหนึ่งค่ะมันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา
อืม
มันเป็นเบอร์ของเจ้าสิงห์
ครับ
สิงห์เนี่ยเป็นเพื่อนของเจม
ครับ
มันไม่ค่อยได้สนิทกับฟุกเท่าไหร่ฟุกก็งงว่าทำไมถึงโทรมาหา
อืม
คราวเนี้ยฟุกก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วรับ ปลายสายสิงห์บอกว่า มึงรู้หรือยัง ไอ้เจมอะตายแล้วนะ
อืม
อ้าวฟุกก็งงเลย มันจะตายได้ไง
อืม
เมื่อคืนน่ะกูนอนกับมันอยู่เลย มึงอย่ามาอำ บ้านมึงอะมึงอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวกูไปหา
อืม
มึงไม่เชื่อกูกูบอกมึงแล้วนะ กูอยู่บ้านอ่ะทีเนี้ย ฟุกก็เลยขับรถไปหาสิงห์ค่ะ
ครับ
พอขับไปหาสิงห์เสร็จไปถึงหน้าบ้านฟุกก็ตะโกนเลยไอ้เจ๊มึงออกมา
อา
มึงอย่ามาแอบมาซ่อนกัน
อา
มาอำแบบเนี้ยกูไม่ชอบนะ
ครับ
สิงห์ก็เลยเดินออกมาจากบ้านค่ะแล้วก็บอกว่า กูพูดความจริง
อืม
มึงอยากดูหลักฐานไหมล่ะ สิงห์ก็เลยเอาโทรศัพท์ที่มีรูปอะ ให้กับฟุกดูแล้วก็บอกว่า นี่ไง มันเกิดอุบัติเหตุ
อืม
หน้าศาลที่มึงไปเรียนเลย
ครับ อืม
มันตายได้3 วันแล้ว
ครับ
พอฟุกดูก็เห็นว่าในมือของสิงห์อ่ะมันถือดอกลั่นทมดอกหนึ่งเอาไว้
อืม
แล้วก็เลือดอ่ะอาบตัวไปหมดเลย
ครับ
คราวเนี้ยฟุกก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยหรือว่า ไอ้เจมันจะมาตามดอกลั่นทมในมือมันวะ
อ่า
แล้วกูหยิบมาเนี่ยมันใช่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คราวเนี้ยทุกอย่างมันก็แบบประเดประดังตีกันหมด ทุกอย่างก็แบบเหมือนจะหยุดนิ่งค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้สิงห์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวงานศพของไอ้เจมอ่ะ
ครับ
ต้องไปช่วยยายมันจัดนะ
อืม
เพราะว่ายายอ่ะตัวคนเดียว คราวนี้ค่ะทั้งสองคนก็พากันไปที่งานศพ
อืม
อยู่ที่วัดพอไปถึงฟลุกอะก็เลยจุดธูปแล้วก็บอกว่า
ครับ
เจมมึงมีอะไรให้กูช่วยไหม ถ้ามึงมีอะไรให้ช่วยอะมาเข้าฝันกูได้เลย
เออ
ทีนี้ค่ะฟุกก็นอนไป นอนเสร็จทีนี้ก็ฝันเลย ฝันเห็นว่าเจมอะมาบอกว่า ดอกลั่นทมอะ กูอะ มึงเอาไปเผาเลยนะมันเป็นของกูเอง
อ่า อ่า
แล้วส่วนยายอะ มึงก็ ดูแลแทนกูด้วย
อืม
กูขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
คราวนี้ค่ะ พอฟุกตื่นขึ้นมาฟุกก็เลยแบบบอกว่า อ่ะได้เดี๋ยวกูจะทำตามที่มึงบอก
อืม
มันก็มีข้อกังขาใจอยู่ค่ะว่าดอกลั่นทมดอกนั้นน่ะเป็นของใคร
เออ
ก็เลยไปถามแฟนของไอ้เจ้าเจมค่ะ
ครับ
แฟนเจมบอกว่ามันเป็นดอกไม้ที่แฟนของเจมเอาไว้เหมือนแบบให้ไว้อะก่อนเหมือนก่อนที่เขาจะเกิดอุบัติเหตุ
อ่า อ่าดอกลั่นทมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเจมไม่เคยได้อะไรจากแฟนเลย
อ่า เออ
แล้วมันเป็นของชิ้นแรก
เออ
ที่เขาให้กัน
เออ
เหมือนเจมเขาก็เลยห่วงแล้วก็ค้างคาใจอยู่แบบนั้นนะคะ
เออ เออเออ
ค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
คือไม่ได้ ไม่ได้เป็นเพราะว่าไปเอาดอกลั่นทมมาในที่ที่ไม่ควรจะเอามาอ๋อมันมีความเหมือนกับเป็นความห่วง
ค่ะ
กับดอกลั่นทมดอกไม้ที่แฟนตัวเองเนี่ยให้
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ไปไหน
ค่ะ
อ๋อนึกว่าจะเหมือนเรื่องอื่นๆที่แบบผีเจ้าที่หวงดอกลั่นทมอ๋อไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ
กำลังจะบอกว่า คนที่ชอบเก็บนะตามวงตามวัดอะไรพวกเนี้ย ระวังอันนี้ผมว่าเก็บทิ้งอะได้
อืม
บางทีแบบเจอแบบรกตามถนนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับจะบอกตักกี้ก็เหมือนกันนะไอ้โอ้โหนี่ตัวดีเลย
ชอบเก็บ
เจอไม่ได้เลยนะเดินไปวัดเนี่ยเห็นดอกลั่นโฮมร่วงอยู่นี่จะเดินเอาจะมาดมก่อน
อ่ะ
แล้วก็จะมาเหน็บหู
นั่นเหมือนในเรื่องเลย
ใช่ป่ะ
อืม
เหมือนอย่างนั้นเลย
เหมือนค่ะพี่
เป็นอย่างนั้นเลยซึ่ง
น่ากลัว
มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไง
มันมีเจ้าของ
นะครับเอาความสบายใจไว้ก่อนแต่บางทีเนี่ยเราก็มองอีกมุมหนึ่งก็ได้ว่ามันไม่มีเจ้าของไม่มีอะไรหรอกมันก็คือดอกไม้ที่ร่วงแล้วอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วบางทีไปเก็บมาไปอะไรมาบางทีเจ้าที่ก็ทำเกินไป
อืมไม่มีเหตุผล
นะครับเพราะฉะนั้นของอะไรที่มันผมว่า เราไม่ต้องไปเก็บมาก็ได้
ค่ะ
นะมันสวยก็จริงแหละแต่ไม่ต้องไปเก็บมาก็ได้ ลั่นทมหรือว่าลีลาวดี
อืม
อันเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะอันนั้นคือเรื่องที่ส่งมาจากเมลนะครับที่ theghostradiotthailand@gmail.com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มันเป็นตัวหนังสือส่งมาที่อีเมลของรายการ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ